อันนี้ เป็นเส้น เลียบชายหาด ผมไม่ได้ถ่ายมาตั้งแต่ที่บางสะพานนะครับเพิ่งมาถ่าย ตรงดอนสำราญครับ เป็น ถนนเลียบ ชายหาดที่ สวยงามอยู่เส้นหนึ่ง ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ว่า พี่ตูนบอดี้สแลมวิ่ง จาก กรุงเทพมา โรงพยาบาลบางสะพานนะครับถนนนี้400 โล คลื่น ขึ้นลักษณะนี้นะจะลงเล่นน้ำไม่ได้กันครับ มันจะเป็นอันตรายหน่อยนะ เด็กๆนี่ห้ามลงเลยครับ คนใหญ่ก็ยังพอได้บ้าง เด็กๆนี่ห้ามลงเล่นเลยเนี่ย สวยครับถ้าว่า เช้าๆเย็นๆ ท่านใดอยากออกมาวิ่งกำลังกายก็ ยังมีเลนปั่นจักรยานนะครับที่นี่ จะปั่นจักรยานหรือจะวิ่งก็ได้เนี่ย นี่ทำไว้ เพื่อนักปั่นนักวิ่ง เมื่อกี้เราผ่าน โรงแรมที่พี่ตูนบอดี้สแลม มาพักเยอะ ถามแล้ว ช่วงนั้นก็ส่วนที่นี่ก็จะ สะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลานะครับ ลมแรงหนาวครับใน วันนี้ เลยไม่มี คนมานั่งตามศาลาหรือว่าตาม ร่มสนนะครับ บ่ายๆเย็นๆลมมันแรงหนาวด้วยครับ พัดแรงหนาวคลื่นแรง ไม่ทันก็ ช่วงนี้ เดี๋ยวจะหลบไปหน่อยนึงก็หลบเข้าป่าหน่อยนึงก็เดี๋ยว เราจะไปเริ่มที่ ตรงช่วง เข้าชายหาดบ้านกรูดจะถ่ายให้ดูอีก ทีนะครับ วันนี้แดด ไม่ออกครับก็ ฝนทำท่าจะตกด้วยก็ ครึ้มพอสบายเนี่ย ก็จะมีประชาชนมานั่งกัน ตาม พาลูกพาหลานมานั่งกันตามเนี่ย นั่งรับลมเย็นๆตามศาลาริม ทะเล ตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับ ก็ทำให้ รีสอร์ทหลายแห่งครับที่ต้องปิดตัวลง เพราะโควิดทำพิษนะ อันนี้เขาเป็นสถานที่จัดงาน เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ นี่เราเลี้ยวมา ทาง ชายหาดบ้านกูดนะครับเนี่ย จะเลาะ เรียบริมทะเลอีกทีครับนี่ ตรงนี้ระยะทางก็ประมาณ น่าจะ หลายกิโลอยู่มั้งครับ 7 6 7 8 โลนะ นี่เราก็เข้ามา ทาง ชายทะเลบ้านกูดแล้วครับ ตรงนี้ยังไม่มีรีสอร์ทนะครับตรงนี้มันเป็นแบบ ป่าเป็น มีใครมาทำรีสอร์ทตรงนี้ เดี๋ยวต้อง ดูครับ เริ่มมีครับ ถนนเส้นนี้ก็ระวังลูกระนาดหน่อยนะครับถ้าว่า ใครขับรถเข้ามาทางเส้นทางนี้ครับ มันจะมีลูกระนาดเป็นระยะนะครับ ถ้า ถึงป่าพร้าวตรงนี้รู้สึก จะสวยครับเนี่ย แต่คล้ายสวนกระบี่ใช่ไหม นะฮะ <laughs> ตรงไหนไม่รู้มี มันเขาจะติดป้ายอยู่ห้ามถ่ายภาพผมว่า ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ห้ามถ่ายภาพ ก็เรียงหินได้สวยนะครับเรียงหินตาม แนว ต้นมะพร้าว นะครับเป็นลูกระนาด เป็นระยะระยะอยู่ครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ถ้าปกตินี่ อย่างช่วงเมษานะครับ ช่วง เดือนเมษาช่วงสงกรานต์นะครับ ถนนเส้นนี้จะเต็มไปด้วย ผู้คนและรถลา เนี่ยจะมานั่งกันเป็นแถวๆไปหมดเลยครับ คนก็จะมาเที่ยวเพราะว่างาน สงกรานต์บ้านกูดเนี่ย จะเป็นงานที่ใหญ่ ระดับ ของจังหวัดประจวบนะครับ จะใหญ่กว่าเพื่อนแล้วก็ จะรู้สึกจะหลายวันนะ5 วันนะเล่นกัน เนี่ยตามสวนสนนะครับจะ คละคล้ำไปด้วย ผู้คน นักท่องเที่ยวครับ จากหลากหลายพื้นที่ครับเนี่ยจะมานั่ง ช่วง สงกรานต์ นี่ก็เป็นอีก หนึ่งแลนด์มาร์คครับที่ของชายทะเลบ้านกูดครับที่ว่า เราสามารถมาจอดรถแล้วก็พัก อยู่ชายทะเล แต่ว่า เส้นนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยว ต่างชาตินะครับจะ ขับรถ จักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ครับเข้าออกกันตามที่พักรีสอร์ทนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะบางครั้งเขาก็ลืมดูรถ <laughs> บ่อยครั้งครับในแนว ถ้ารถ ไม่ใช่ แนวออฟโรดหรือโฟร์วินนะครับ <laughs> อย่าลงไป ไกลถึงชายหาดด้วยเลยนะครับเพราะว่า มันจะทำให้รถติดแต่เพราะว่า บ่อยครั้งครับที่ว่าเจ้าหน้าที่ต้อง มาช่วยล้าช่วยดึงขึ้นเนี่ย เป็นลูกระนาดครับ ก็ทำได้สวยนะครับ เป็น ที่พักผ่อนที่ปลูกต้นไม้เป็นแนวกันเนี่ย นี่เห็นไหม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยครับ จะนอน เที่ยวนอนอาบแดดเลยนี่ สวยครับ ร่มรื่นครับที่นี่ แต่โซนฝั่งนี้นะครับจะไม่ ค่อยมี จะไม่มีร้านอาหารร้านมีแต่เป็นรีสอร์ทส่วนมากจะเป็น นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบแบบ เงียบสงบครับ อยู่ฝั่งนี้กันฝั่งไทยเนี่ยอยู่ฝั่งทางนู้นเดี๋ยวเราไปดู ของโซนฝั่งไทยกันบ้างครับ ว่า เป็นอย่างไรเนี่ย ต่างชาติจะอยู่ทางด้านเนี้ยใส่มากกว่าครับ เพราะ ส่วนมากก็ชอบเงียบสงบครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นครับ อันนู้นคือเขาธงชัย ยอดเขานั้นเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ นะครับ ของ เป็นอีกหนึ่ง ไฮไลท์ที่ว่านักเที่ยวเวลา มาก็จะขึ้นไปไหว้พระบนเขานั่นครับ มี หลวงพ่อ ใหญ่อยู่แล้วก็ประดิษฐานอยู่เป็นองค์ใหญ่ครับอยู่บนเขา แล้วมีพระมหาธาตุเจดีย์บนยอดเขา รวมถึง มีศาล เสด็จเตี่ยกรมหลวงครับ คนก็ชอบมากราบไหว้บูชามา แก้บนกันครับ อยู่บนยอดเขานี่ ป่าหลวงมานี่สวยครับ เนี่ย นักเที่ยวชาวไทยก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ <laughs> นี่เลยแสงสีเสียงก็อยู่ฝั่งนี้เลยนี่ อันนี้ก็ร้านอาหารจะเยอะครับอยู่ด้านนี้เนี่ย จะเป็นแบบนี้นะครับของชายหาดบ้านกูดนะครับ มาถึงแล้วชายหาดบ้านกูด เดี๋ยวพอช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆค่ำๆก็ จะแน่นไปด้วย รถราแล้วก็ผู้คนเพราะว่า ออกมาทานอาหารช่วงเย็นกันครับ ถนนเส้นนี้ก็ ช่วงหัวค่ำมาจะ หนาแน่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก 2-3 ทุ่มก็จะเริ่ม เข้าสู่ เงียบ เนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นที่สถานที่จัดงานอยู่บ่อยครั้งครับ อันนี้ของกินก็จะมากครับ นี่ร้านลุงอีทกาแฟโบราณนี่ ของพี่ชายผม ร้านลุงอีทกาแฟโบราณ มา ถ้าท่านมาเที่ยวลองมาชายหาดบ้านกูดก็นะครับ ลุงอีทกาแฟโบราณนะครับก็ เรียกโบกมือ เรียกซื้อเรียกหาได้ครับ มีสารพัดซาเล้งคันสีแดงๆก็สังเกตได้ บ้านป้ามีคนอยู่ครับ <laughs> วันนี้บ้านป้าไม่มีคนอยู่นี่ เปิดเป็นห้องอาบน้ำห้องสุขาเมื่อก่อนเปิดเป็นร้าน ขายของชำนี่บ้านป้าครับ <laughs> วันนี้แกไม่อยู่ แกนอนอยู่ ตรงนี้ก็ร้านอาหารจะมากสักหน่อยนึง นี่กินดี เดี๋ยวช่วงสงกรานต์นะครับ ที่นี่จะแน่นไปด้วยผู้คน และรถจะติดมากครับ เจ้าที่จะเปิดให้วิ่งเป็นวันเวย์นะครับนี่ แน่นไปด้วยผู้คนมาเล่นสงกรานต์กัน สาดน้ำกัน ถ้าใครเข้ามาที่นี่ก็ ช่วง สงกรานต์นะครับ เดือนเมษาก็จะต้อง จะรู้เลยครับว่าต้องใช้เวลาครับ แค่จะ เมื่อกี้ตรงปลาโลมาตรงนั้นมาถึงเนี่ยใช้เวลา <coughs> 2-3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะถึง นะครับก็คร่าวๆครับว่า ถนนเลียบชายหาดจาก บางสะพานมาบ้านกรูดครับที่ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ว่า นักเที่ยวชอบมานั่งพักผ่อนมันเพราะว่า ด้านบนด้วยเป็น คนที่ชาวบ้านที่อยู่ในสวนและอยู่ตาม ด้าน เชิงเขาทางนู้นนะครับข้างบนเขาเรียกด้านบนก็จะลงมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจครับก็ขอขอบคุณ ทุกคนนะครับที่ว่าเข้ามา รับชมคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หนุ่มออนทัวร์ ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ